อันโตนิโอ คอนเต้คือหนึ่งในโค้ชชั้นยอดของยุโรป แต่ทำไมเขาถึงว่างงานมานานถึง สิบสี่ เดือน คำตอบก็เพราะว่าเขาเป็นคนเลือกงานครับ เราคงเคยได้ยินประโยคที่ว่าไม่เลือกงานไม่ยากจน แต่เรื่องแบบนั้นจะเอามาใช้กับคอนเต้ไม่ได้นะครับ เพราะต่อให้เขาเลือกงานยังไงเขาก็ไม่จนอยู่ดีครับ คอนเต้รอจนได้รับข้อเสนอจากทีมที่ใช่แล้วและใช่เลย ดังนั้นจะปล่อยผ่านไปเฉยๆไม่ได้เด็ดขาดตอนนี้เขาได้รับข้อเสนอจาก napoli นะครับ ในสัญญา สาม ปีและมีเงื่อนไขเพิ่มเติมอีก หนึ่ง ปี กุนซืออิตาเลียนคนนี้ว่างงานมาตั้งแต่ที่โดนสเปอร์ปลดเมื่อปีที่แล้วนะครับ เขาได้รับข้อเสนอที่ดีจากสโมสรในโปรลีกของซาอุดิอาระเบีย ซึ่งแน่นอนว่าเขาจะได้รับเงินมากกว่าจากที่เคยได้ในยุโรป แต่เจ้าตัวไม่ได้สนใจครับ จนกระทั่งได้รับข้อเสนอจาก napoli อันนี้แหละครับ ถูกเลย นอกเหนือจากเรื่องค่าเหนื่อยแล้วนะครับ คอนเต้ยังได้ค่าลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์อีกต่างหากนะครับ แต่ก็ไม่มีรายงานนะครับว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่ ก่อนหน้านี้เขาเคยได้รับการติดต่อจากเชลซีให้กลับไปคุมทีมอีกครั้งหนึ่งครับ แต่เขาก็ปฏิเสธไป ทำให้ทีมสิงโตน้ำเงินคราม หันไปเอามาริซิโอโปเชติโนมาแทน แล้วก็เพิ่งจะไล่ออกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ napoli ต้องเปลี่ยนโค้ชไปถึง สาม คน เริ่มจากรูดี้กาเซียนะครับ แต่ก็ทำหน้าที่ไปได้เพียงแค่ สาม เดือนก่อนที่จะถูกไล่ออกในเดือนพฤศจิกายน จากนั้นวอลเตอร์มาซารีก็เข้ามาทำงานแทนครับ แต่ก็อยู่ได้ถึงเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้น และต่อด้วยฟรานเชสโก คาลโซล่า ซึ่งเขาทำให้ทีมชนะได้เพียง สาม เกมจากการลงสนามทั้งหมด สิบหก เกม แล้วทีมก็จบลงด้วยอันดับที่ เก้า ครับ ก่อนหน้าที่จะมาคุม napoli นะครับ คาโซล่าก็ไม่เคยทำงานใน seriea มาก่อน งานก่อนหน้านั้นของเขาก็คือการเป็นโค้ชทีมชาติสโลวาเกีย ซึ่งตรงข้ามกับคอนเต้ที่มีผลงานและประสบการณ์คู่ควรกับ napoli ครับ เขาเคยทำให้ยูเวนตุสนะครับได้แชมป์ สาม ปีติดต่อกัน กับอินเตอร์มิลานก็ได้แชมป์มาแล้ว หนึ่ง ครั้ง และอยู่กับเชลซีก็ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยเช่นกันครับ เราก็รอดูกันไปนะครับว่าเมื่อคอนเต้ได้อยู่ในที่ที่เขาชอบ ผลงานของ napoli จะเฉิดฉายเหมือนเมื่อ สอง ปีก่อนหรือเปล่า